เอานะครับ COURSERSZORS No หนึ่ง มาไปดู vlog ที่ญี่ปุ่นกันดีกว่าครับ ไปดีกว่าครับ ไป ไปดูกันเลยครับผม
เฮ้ย เอกเอกมึงเห็นสระว่ายน้ำด้านข้างไหม เออดูหนึ่งมาเดินดิ โอ้ใหญ่กว่าเยอะเลยอ่ะ ด้านข้างอะใหญ่กว่าเยอะเลยอ่ะ
เออว่ะ
เออ
ไปดูแล้วเหรอน้ำเรา
โอ้เล็กแป๊บๆไป โอ้
เฮียเราได้
โอ้ทะเลสวยนะครับท่านผู้ชมสวยไหม
จากที่สระว่ายน้ำส่วนตัว
เออ โรงแรมนี่ดีกว่าเยอะเนาะ
เออ
ทำไมมาเช่าโรงแรมนี้
แม่มึงเลือกอะไรวะเนี่ย
เออเรื่องแบบไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวกูตัดพระไป เออครับฝั่งนู้นก็โรงแรมฝั่งนี้ก็โรงแรม โคตรดีเลย ทะเลสวยมากเลยครับท่านผู้ชม ทะเลตอนมืดอยู่พัทยาใต้นะครับ อยู่หาดจอมเทียนนะครับ แบงกี้กับมากรน่าจะมาอยู่แล้ว เพราะว่าร้านอาหารนี้โคตรดังเลยครับ ปูเป็นนะครับท่านผู้ชมใช่ไหม คนกินเยอะครับใช่ยูทูบเบอร์มาถ่ายหลายคนแล้วครับท่านท่านผู้ชม นะครับชื่อร้านว่าปูเป็นนะครับ ใช่ แล้วแล้วแล้วว่าคนนี้หล่อไหมครับ อ่าหล่อ
หลอกพ่อ
<laughs> เฮ้ย หล่อหล่อใช่ไหมครับ
ไม่รู้ครับ ตั้งกล้องนี้เลยเว้ย
<laughs> เฮียอะไรไม่คมเฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮียภาพสวยด้วยไอ้สัตว์ เฮียอะไรวะเนี่ย
รู้ทะเลเว้ยตอนแรกอะ
เออ
ไปไปถ่ายหน้าทะเลกัน
เออมึงมึงมึงเงียบเงียบสักแป๊บหนึ่งไหมมีละ ฟังกบมา เออคนเยอะคนเยอะ
ไอ้เหี้ยมา
โง่ตอนนี้มีเรืออยู่นะครับ ดังไหม มึงคิดว่าดังไหม
ไปดูทะเลมันไม่มีคนยังมีคนเล่นทะเลไอ้สัส
เฮียมีมีมีคนเล่นทะเลเหรอ อ่าครับครับ
แต่ว่า
ครับ นางฉากนี้เลย แล้ววูบมาบนนี่เลยครับ ทะเลสวยครับผม ก็
ลมแรงว่ะเว้ย
ลมแรงครับ เฮ้ย เนี่ยครับทำเป็นเพลงหนึ่งได้เลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย กลัวนะ
เชียเปิดหมดเลยวะ
ทะเลสวยแต่สาวสวยมากสุดอะ เออหลุมหลุมไอ้เหี้ยเชี่ยหลุมไอ้สัตว์ ทำไมวะ
ไม่เชื่อ
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยนกนกนก
นกพ่อมึงว่าวไอ้เหี้ย
ว้าวดิ
ใครชักว่าววะ
ครับผม เออ โอ้ย ทำไมนอนนอนไม่หลับตอนนี้เราตีห้ากว่า ตีสี่ก็ผมก็นอนไม่ไหวกันใช่ไหม ใช่เปล่า มึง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 ก้าวลงไปสุดไหม เฮ้ยเฮียสไลด์สไลด์เฮ้ยคิดว่าเป็นหินสไลด์ไหมเฮ้ยคิดว่าทรายสไลด์ไหม เฮ้ยสนุกจริงไอ้สัตว์ท่านผู้ชม มึงมึงคิดว่าสนุกไหม เออ เชื่อไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงขึ้นมาเองขึ้นมาเอง เฮียโคตรเท่เลยอันนี้สั่งฮาในคลิปนะ สั่งฮาในคลิปเลยอ่ะ แม่งโคตรยอดเลย โอ้โหวิ่งตอนกลางคืนไหม มึงวิ่งกับกูไหมตอนกลางคืนอะ ดูดีอ่ะ
แอกแอกไง
เฮ้ยมีแต่ทรายนะกูว่านะไอสัตว์ ไม่มีแต่ทราย สวยไหม
ลมแรงดีนะ
ลมเป็นยังดี
จุกปะนะ
หน้าปูเป็นนะครับท่านผมมีแสงแสงนะครับ โอ้โห เออ ว้าวต้องไฟ
ขึ้นมาน้อยมันนี่บ่กล้าขึ้นหลาย
ตอนนี้อยู่พัทยาแล้วกลางปะ กลางคนเยอะมากเลยนะ อันนี้ตอนบ่ายหกนะฮะ ที่ผมถ่ายบอก บ่ายหกครึ่ง เออ แต่แต่พรุ่งนี้กูไปเหนือว่ะ นะใต้เหนือกลางเลยอ่ะกูอ่ะครบเลยอ่ะกูว่าครบลบเลยอ่ะ
ครบเลย พัทยาสมิง
นะ
ทะเลแม่งน่าเล่นว่ะ
ทะเลสวยแต่สาวก็สวยเยอะนะ
ทะเลแม่งน่าเล่นแต่ผมไม่น่าเอาชุดมาไง
เออใช่
คนเยอะจัดเลยสัตว์
เฮ้ย อุ้ยคนคนกระโดดเริ่มมาเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
ไม่ใช่
โดนปะน่าเหมือนโดนเลยอ่ะ
ฝั่งนู้นด้วยปะ
เฮ้ยมีคนเล่นว่าวว่ะ มันมีคนเล่นว่าวจริง เล่นว่าวจริง
ดูดูนี่ฮะ ขายเขาปั่นมาโคตรใหญ่เลยอ่ะ เขาไอ้เหี้ย ดิ่งๆเลยวะ
เฮ้ยใส่ใส่
ใช่ดิ่งๆจริงว่ะ
โห
ของแท้ไอ้เหี้ย เหมือนนะกูอยากเลยว่ะ
กูว่าอยากมีแฟนอย่างนี้ว่ะ
โหสะดุดเฮียดูดูดูสะดุด ไม่ไปไหนละอยู่นี่ละ
นี่อะ
เนี่ยไม่ไปไหนละ โหใส่เสื้อว่ะไม่น่าละเรามาช้าเกินว่ะ เนาะเราไม่รู้ว่ามันมีอะ ใช่ป่ะ
เออใช่เนี่ยมันมีอยู่ในคลิปกูเนี่ย
ฝรั่งด้วย
เออ
แพ้ว่ะเฮีย คืนละคืนละห้าพันนี่เฮีย สองคืนเอง สามสามรอบเว้ย สามรอบพอ นะครับตอบสดๆนะครับ ปิดเอาเรายังไม่ต้องทำ ถ่ายวอล์กในน้ำนี่โยมเลย
เนื้อฟอง
<laughs> เยอะๆไปเลย อิ่มไหม อิ่มยากุซ่า
เลยเฉยๆเลยเฉยๆเนี่ย
อิ่มยาไหม อิ่มยากุซ่าไหม
น้ำคนหล่อดีอ่ะเขาเรียกว่าน้ำคนหล่อกันละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีสักวันอ่ะกูกูก็ขายน้ำคนหล่อให้ได้เว้ย เออกูยังหาหาสูตรเลย
โฆษณา โฆษณาไหน
คนนาน้ำคนหล่อเนี่ย
วันนี้หน้าลมอ่ะ
ลมผ่านแรงมาก เอาละครับผม ได้เลยกดไลค์กดไลค์กดแชร์แล้วกดกันนี่ นี่ นี่ กับช่อง อะไร ช่องอะไร จะได้ความกับช่องก็ได้ไม่รู้แล้ว ช่อง สกิลไหม จบไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้สัตว์